สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับในเรื่องของการใช้งานตัว Dashboard Trend Stream ของ Fxsociety ของเรานะฮะแล้วก็จะมาสอนเทคนิคการเทรดด้วยตัว Dashboard ตัวนี้นะครับก็หลังจากที่เราโหลดมาแล้ว แล้วก็ทำการติดตั้งตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดมาเนี่ยนะฮะหน้าตาของตัว Dashboard นะฮะหรือว่าผู้ช่วยในเรื่องของการเทรดทำกำไรของเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันนะครับที่สำคัญที่เราจำเป็นต้องรู้เนี่ยก็คือฟังก์ชันแรกเนี่ยนะครับก็คือที่เราจะเห็นมันก็จะมีการ ดูยอด balance นะครับเราดูยอด balance เลขบัญชีของเรานะฮะแล้วก็มียอด balance นะครับว่าเรามีเงินเท่าไหร่กำไรขาดทุนเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับที่มันจะขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันที่น่าสนใจของตัว dashboard ตรงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไป เรียนรู้เทคนิคการเทรดด้วยตัว dashboard เนี่ยนะครับเรามาดูฟังก์ชันนะครับที่น่าสนใจที่เป็นผู้ช่วยของเราก่อนนะครับก็ มีตัว close buy นะครับนะ close buy แล้วก็ close sell ตรงนี้คือแล้วก็ close all นะครับเราสามารถปิดเลือกปิดได้สมมุติว่าคุณเปิดออเดอร์อยู่ประมาณ 3-4 คู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีทั้ง order buy แล้วก็ order sell หรือคุณเปิดออเดอร์อยู่คู่เดียวแต่คุณมีทั้ง order buy แล้วก็ order sell คุณต้องการจะปิดเฉพาะ order buy คุณก็ close buy นะครับ order buy ทั้งหมดจะถูกปิดไปแล้วก็ถ้าเกิดคุณ close sell เนี่ย order sell ทั้งหมดก็ จะถูกปิดไปนั่นเองนะครับแล้วก็ close all เนี่ยก็คือทุกๆ order เลยที่คุณมีณตอนนั้นนะครับในคู่นั้นก็จะถูกปิดไปทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีตัวของ close all your port ด้วยนะฮะก็คือ คุณทั้งพอร์ตเนี้ยคุณมีออเดอร์อยู่5คู่6คู่ก็แล้วแต่ครับคุณกด close all your port เนี่ยก็คือมันจะปิดออเดอร์ทุกคู่เงินในพอร์ตนี้ของคุณทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว ฟังก์ชันต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ ช่วยเราได้เยอะมากนะครับก็คือมันจะบอกวัด ความอ่อนความแข็งของสกุลเงินในแต่ละสกุลเงินนะครับของสกุลเงิน ที่เราเปิดมาอย่างเราเปิดกราฟนะฮะตัวของ EUR USD มาเนี่ยมันก็จะบอกวัดความอ่อนความแข็งของสกุลเงิน2สกุลเงินนี้ก็คือตัวของ EU แล้วก็ตัวของ USD ตัวของ EU เนี่ยอย่างตัวอย่างตอนนี้วันนี้ตลาดปิดนะครับมันก็จะไม่ขยับนะฮะถ้าเกิดตลาดเปิดก็จะขยับเนาะอย่าง EU เนี่ยตอนนี้นะฮะความแข็งอ่อนของมันหรือว่า STR ตัว strength ของมันเนี่ยก็คืออยู่ที่ 2.85 นะครับแล้วก็ตัวของ USD เนี่ยอยู่ที่ 6.85 อย่างเงี้ยก็คือตัวของ USD มันแข็งกว่าตัวของยูโรถูกไหมก็คือยูโรอ่อน USD แข็งนะฮะมันก็จะเป็นแนวทางที่ทำให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เบื้องต้นว่าเฮ้ยตอนนี้นะครับความแข็งความอ่อนของ2สกุลเงินเนี้ยยูโรกับ USD เนี่ยยูโรอ่อนนะครับมีแนวโน้มอ่อน USD มีแนวโน้มแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่สกุลเงิน EU เนี่ยเราต้องมองไปในทิศทางหรือว่าแนวโน้มฝั่ง sell มากกว่านะครับก็คือให้น้ำหนักในฝั่ง sell ซะมากกว่านะเพราะว่าตัว Currency strength ของตัว dashboard หรือว่าผู้ช่วยของเราเนี่ยเขาบอกมาแบบนี้นั่นเองนะครับ มันก็จะเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดไปคู่ไหนนะฮะเราใช้กราฟคู่ไหนเนี่ยเราจะเทรดคู่ไหนหรือ ว่าเราโฟกัสคู่ไหนเนี่ยเราก็ดูตัวของ currency strength ตัวนี้เป็นอันดับแรกก่อนนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้เนี่ยฟังก์ชันต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นผู้ช่วยของเราได้เลยนะครับ ตัวหน้าต่างตรงนี้นะครับ ขวามือตรงนี้ก็คือตรงของ trading นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้เราใส่ เรียกว่า ใส่จำนวนหลอตนะครับ เราต้องการหลอตเท่าไหร่ จะเปิดหลอตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ take profit นะครับ เป็น pip เนาะนะเราก็ใส่ไปเลยว่าเราจะกำไรกี่จุดนั่นเองนะสมมติว่าผมต้องการแบบเปิด lot order lot หนึ่งผมก็ใส่เลขหนึ่งไปนะผมต้องการ take profit นะครับ100 จุด ผมก็ 100 จุดไปเลยนะครับหรือ stop loss 100 จุดก็ใส่ 100 จุดไปนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ผมสามารถกดเปิด buy เปิด sell ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ นี่คือฟังก์ชันต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราสามารถเปิด buy เปิด sell ตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับมันจะเป็นรายละเอียดนะครับที่มันจะบอกตัวราคา bid ราคา ask นะครับ แล้วก็บอก spread ของเราณปัจจุบันด้วยว่า spread เป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ดีเราไม่ต้องมากดดูเอง เราก็จะรู้ว่า spread ปัจจุบันเป็นเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็น ตัวฟังก์ชันแจ้งเตือนรายละเอียดตรงนี้เฉยๆนะครับ ก็ให้ดูรู้ไว้นั่นเองนะครับ ในส่วนของ pending order นะครับ pending order เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะตั้ง pending order ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องใส่ราคาเองนะครับ ก็คือเรากด sell limit นะครับ หรือ buy limit แล้วก็เรามันก็จะมีเส้นขึ้นมานะครับ เราก็สามารถลากเส้นได้เลยนะครับ สามารถลากเส้นขึ้นไปได้เลยว่าเราจะ buy limit ตรงไหน sell limit ตรงไหน หรือว่า sell stop หรือ buy stop ตรงไหนนะครับ มันก็จะตั้งให้เราอัตโนมัติได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการที่จะช่วยให้เราสามารถตั้ง pending ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องไปกดใส่ราคาเองนะครับแล้วก็ตัวของ remove pending order ก็คือสมมติว่าคุณตั้ง pending ไว้เยอะๆหลายๆ pending หรือว่ามี pending แล้วนะครับ ก็คือมันไม่เป็นไปตามแผนที่เราต้องการเนี่ย เราต้องการลบ pending ออก ก็คือเรา ข้อดีเนี่ย เราไม่ต้องไปนั่งไล่ลบทีละ pending ทีละ pending ที่เราตั้งไว้เราสามารถ remove pending order ก็คือมันจะเคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเคลียร์ทั้งหมดให้เราเลยนะครับโอเคนะ แล้วก็ตัวของ creator line นั่นเองก็คืออย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเรากดตัว creator line ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเส้น pending ขึ้นมาให้เรา แล้วก็เราก็ลากไปเลยว่าเราจะ pending buy stop sell stop หรือ buy limit นะครับ sell limit ตรงไหนเราก็เลือกลากเส้นอย่างที่ผมบอกตอนแรกไปได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าต่างของผู้ช่วยของเรา แล้วก็ต่อไปอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมว่าชอบเช่นเดียวกันนะฮะถือว่าคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่ช่วยนะครับเบาแรงนะครับของเทรดเดอร์หลายๆท่านได้เลยนะก็คือตัวของ Advanced Order ไอ้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการที่จะเป็นผู้ช่วยให้กับเราในการที่เราว่าเราจะเลือกแก้ไม้หรือเปล่า สมมุติว่าถ้าเกิดคุณตั้งเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ คุณก็ออเดอร์1หลอตแต่คุณไม่ต้องการตั้ง TP หรือ SL เนี่ยนะครับคุณก็ไม่ต้องใส่ค่าตรงนี้ คุณก็เอาออกไปเลยนะฮะแต่คุณจะให้ตัว Dashboard นะครับของเราเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการแก้ไขออเดอร์ให้มันกลับมาบวกนึกออกไหมครับก็คือเป็นการวาง grid ไว้นั่นเอง เป็นการวางระยะ grid ไว้นะครับโดยการแก้ออเดอร์นะครับช่องแรกเนี่ยเราก็เลือกเลยสมมุติว่าผมเปิดออเดอร์แรกนะครับเปิด buy 1หลอดปุ๊บเสร็จแล้วถูกไหมฮะก็คือผมต้องการให้มันแก้ออเดอร์แบบ grid ก็คือเป็นการวางระยะไว้สมมุติว่าเราเปิด buy ปุ๊บถ้าเกิดกราฟลงมา 100 จุดนะมันก็จะเปิด buy เพิ่ม1ไม้ก็คือเปิด buy อีก 1 ไม้ที่1หลอดเหมือนกันนะครับ1หลอดเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะใส่คำนวณหลอดไปเท่าไหร่ก็ได้หมดเลย ถ้าเกิดมันลงมาอีกนะครับ100 จุดมันก็จะเปิดออเดอร์ buy อีกเป็นออเดอร์ที่ 3 แบบนี้นะครับเป็นการแก้แบบ grid พอกราฟกลับตัวไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะรวบปิดออเดอร์ทั้งหมดให้เราเลยนะครับเป็นการให้ตัว dashboard เนี่ยในการช่วยแก้ไม้ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะในเรื่องของการตั้ง TPSL นะครับเพราะว่าเราคิดว่ากราฟเดี๋ยวกราฟมันก็จะกลับตัวมานั่นเองนะครับแนวคิดก็จะประมาณนี้ซึ่ง เราก็ใส่จำนวนหลอดเท่ากันก็ได้นะครับ ก็คือเปิด buy order แรก1หลอดนะแล้วเราให้มันแก้ไม้เนี่ยนะครับ ทีละ1หลอดเหมือนกันวางกี่ grid นะครับ ตรงนี้เลยเราก็ใส่ตรงนี้เป็นจำนวนว่าเราจะต้องการให้เปิดกี่ไม้ เราอาจจะวางแบบลองคำนวณระยะดูสมมุติเราเห็นแนวรับแนวต้าน ตัวความผันผวนของ EU เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 200 จุด เราก็ อยู่เราอาจจะวางสัก 3 ไม้ก็ได้นะครับ 3 ไม้ แล้วก็ระยะของมันเนี่ยก็เป็น 200 จุดนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะเปิดออเดอร์ให้เราเป็นวางติดเป็นการวาง pending ไว้เลยนะครับ เราสามารถ สร้างออเดอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์เป็น stop นะครับ เป็น buy stop เป็น sell stop หรือนะครับตรงนี้ก็จะเป็น buy limit แล้วก็ sell limit นะครับ ถามว่ามันต่างกันยังไงไอ้ตัว stop เนี่ยสมมุติว่าเราตั้ง pending นะครับ pending buy stop ไว้ตรงนี้ถูกไหมฮะ เราจะเล่นในฝั่งของการที่มัน break out สมมุติว่าคุณเห็นแนวต้านตรงนี้นะครับ ตรงเส้นตรงนี้เห็นไหมครับแนวต้านตรงนี้ ถ้าเกิดคุณคิดว่ากราฟเนี่ย มันจะมีแนวโน้มในการที่มันขึ้นมาตรงแนวต้านแล้วนะครับ มันจะทะลุขึ้นไปนะครับ คุณก็อาจจะเป็นการวาง ตัวนี้ไว้ได้นะครับ อาจจะเป็นการวาง pending buy stop ตรงนี้ ถ้าเกิดกราฟมันทะลุขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะเปิด order buy stop ให้เรานะครับ อันนี้ก็คือ order stop sell stop เหมือนกัน สมมุติว่ากราฟมันลงมาแล้วมันทะลุตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิด sell stop ตรงนี้ให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น order นะครับที่เป็น pending limit เนี่ยนะครับ เราวาง pending ไว้ตรงนี้ สมมุติเราวาง sell limit ไว้ตรงนี้ถูกไหมเราวาง sell limit ตรงนี้ ถ้าเกิดกราฟนะครับ มันขึ้นมานะครับชนตรงนี้แล้วมันมีแนวโน้มลงต่ออย่างเงี้ยก็คือเราก็จะเปิด sell เพิ่มนั่นเองนะครับ มันก็จะแตกต่างกันนะก็คือถ้าเกิดเป็น pending stop นะครับ pending stop เนี่ยก็คือเราคิดว่ากราฟมันจะทะลุขึ้นไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็น pending limit หรือเป็นการตั้ง order limit เนี่ยนะครับถ้าเราก็เป็นการคาดการณ์ว่าเมื่อกราฟมันมาถึงจุดนี้ แล้วกราฟมันจะกลับตัวลงนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างตัว pending limit กับตัว pending stop นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับสมมุติเนี่ยผมต้องการเปิด ออเดอร์นะครับผมต้องการเปิดออเดอร์ เรียกว่าเป็น ผมเปิดออเดอร์ buy นะครับสมมุติว่าผมเปิดออเดอร์ buy ที่จุดนี้นะสมมุตินะผมเปิด buy ตรงนี้นะครับเปิด buy ตรงนี้แล้วผมตั้ง grid นะครับตั้ง grid ที่3ไม้นะครับ200จุดนะครับ200จุดผมใส่เลข0ก่อนตรงนี้นะฮะ ใส่เลข0ไปนะครับเป็น200จุดทุกๆ200จุดนะครับก็ผมตั้ง buy แล้วผมคิดว่ากราฟเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่มันจะขึ้นแหละแต่มันอาจจะลงมาก่อนนะครับก็คือจะเป็นการตั้ง pending ไว้ก็คือเป็นระยะที่200จุดถูกไหมครับถ้าเกิดมันลงมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะ buy เพิ่มให้เรานะครับแล้วมันลงมาอีกปุ๊บนะครับมันก็จะ buy เพิ่มให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเราจะเป็นการตั้งออเดอร์ที่เรียกว่าเป็นการ buy limit นะครับเราก็มาใส่ รายละเอียดตรงนี้ว่าเป็น3ไม้นะครับแล้วก็เป็น200จุดนะครับแล้วก็กดตรง create เป็น buy limit ก็คือเราจะแก้ออเดอร์ก็คือถ้าเกิดเราเปิด buy ปุ๊บกราฟลงมาเปิด buy เพิ่มกราฟลงมาเปิด buy เพิ่มแล้วนะครับ กราฟกลับตัวขึ้นไปนะครับไอตัวผู้ช่วยของเราที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมันก็จะปิดออเดอร์ทำกำไรให้เราอัตโนมัติโดยที่เราจะต้องมาตั้งตรงนี้ด้วยว่าเราต้องการเก็บกำไรแบบไหนนึกออกไหมฮะมันก็จะมีเป็นเก็บแบบ pip หรือเก็บแบบเหรียญสมมุติคุณเปิดออเดอร์แก้ grid ไว้3ไม้นะครับ แล้วกราฟมันลง เปิด buy ไว้นะครับมันแล้วก็วาง buy limit ไว้เป็น3ไม้แล้วกราฟมันลงมาโดนออเดอร์ buy ไป3ไม้อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดคุณตั้งเป็น pip เนี่ย100 pip เนี่ยคุณก็กดตรงนี้ให้มันเป็นสีเขียวนะครับถ้าเกิดกราฟกลับตัวขึ้นไปแล้วผลรวมทั้ง3ไม้เนี่ยมันเป็น100 pip นะครับ100จุดนั่นเองนะครับหรือว่าเป็น100จุดนั่นแหละไม่ใช่ pip นะครับเป็น100จุดนะครับมันก็จะปิดออเดอร์ก็คือรวบปิดทุกออเดอร์ให้เราเลยนะฮะหลักการมันก็เป็นประมาณนี้รวบปิดทุกออเดอร์นะครับแต่อย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสิ่งสำคัญถ้าเกิดเราจะเลือกการแก้ไม้นะครับเราอาจจะกด create buy limit กดไปปุ๊บนะครับแล้วก็กดเลือกว่าจะเก็บกำไรแบบจุดหรือแบบ เป็นเงินเหรียญนั่นเองเราก็เลือกได้กดให้เป็นสีเขียวนะครับสมมุติว่าคุณต้องการกำไรรวมเป็น100เหรียญถูกไหมครับคุณก็ใส่100เหรียญนะฮะแล้วคุณก็กดตรง auto profit ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นสีเขียวปุ๊บนะถ้าเกิดมันโดนออเดอร์มีอยู่3ออเดอร์ไปนะครับแก้ไม้แล้ว3ออเดอร์กราฟกลับตัวขึ้นไปบวก100เหรียญผลรวมเป็น100เหรียญมันรวบปิดทุกออเดอร์ให้เราเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยของเรานะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ว่าเราก็อย่าลืมนะครับพอเรากดเปิดแล้วพอเคลียร์ออเดอร์หมดแล้วเราก็อย่าลืมกดปิดนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทคนิคที่เรามีที่จะทำให้เราช่วยให้เราในการที่จะวิเคราะห์กราฟได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าตัว Trend Stream ของเราเนี่ย หลักๆของมันเนี่ยนะครับมันก็จะมีในส่วนที่เป็น ตัว Trend Stream ตรงนี้ก็คือเป็นแนวสีฟ้าๆแบบนี้ถูกไหมครับเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้ก็คือ มันจะบอกเทรนด์ล่วงหน้านะครับบอกเทรนด์ล่วงหน้าแล้วก็บอกแนวโน้มปัจจุบันด้วยเห็นไหมฮะว่าแนวโน้มเนี่ยมันเป็นแนวโน้มขาลงมาแบบนี้ถูกไหมแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงณปัจจุบันนะครับกราฟตอนนี้ก็คือคู่ EU เป็นแนวโน้มขาลงก็คือเล่นเน้นฝั่ง sell นะครับเราจะเห็น ตัว โซนสีฟ้าๆแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนที่มันมีโอกาสจะสวิง มีโอกาสจะสวิงหมายความว่ายังไงหมายความว่า คุณดูเลยครับเมื่อกราฟมันเข้าโซนสีฟ้าด้านล่างนะครับมันมีโอกาสที่กราฟมันจะสวิงขึ้นไปมันเป็นเหมือนแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่แนวรับแนวต้านที่เรารู้จักก็จะเป็นแบบเส้นตรงแบบนี้ถูกไหมนะครับแต่อันนี้มันเป็นเหมือน Dynamic Support and Resistance ก็คือเป็นแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่นั่นเองพอกราฟมันลงมาตรงโซนสีฟ้าด้านล่างปุ๊บมันเหมือนเป็นแนวรับถูกไหมครับมีโอกาสกราฟมันจะเด้งกลับตัวขึ้นไปเราก็หาจังหวะ buy เมื่อกราฟมันเริ่มมีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะอันนี้เป็นการเทรดแบบ swing high swing low ได้เลยนะครับถ้าเกิดกราฟอยู่ตรงโซนสีขาวๆแบบนี้เราก็เฉยๆดูก่อนลองรอดูก่อนก็ได้นะครับอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งนะฮะอย่าพึ่งแต่ว่ามันก็จะมีเส้นปะที่เป็นเส้นกลางตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับแนวต้านที่สามารถบ่งบอกโมเมนตัมของกราฟได้เช่นเดียวกันนะบ่งบอกยังไงผมจะสอนไปง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดคุณเห็นกราฟเป็นเทรนขาลงถูกไหมแล้วกราฟมัน sideway อยู่ในโซนด้านล่างตรงนี้นะครับเคลื่อนที่อยู่โซนด้านล่างแสดงว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยมันยังมีอยู่ยังมีโอกาสลงต่อนะครับเราตรงเส้นปะตรงนี้เราก็ใช้วัดว่ามันมีโมเมนตัมขาขึ้นหรือขาลงมากกว่ากันนึกออกไหมครับถ้าเกิดกราฟยังเคลื่อนที่อยู่ในโซนเส้นปะตรงกลางตรงนี้อยู่นะครับอยู่ข้างล่างอยู่แสดงว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับมันยังมีโมเมนตัมเป็นขาลงเยอะอยู่นะครับเราก็เน้นไปที่ฝั่ง sell แต่ถ้าเกิดมันเริ่ม ทะลุเส้นกลางขึ้นไปแบบนี้นะครับเราก็มองแล้วว่าเฮ้ยมันมีโมเมนตัมที่มีแรงซื้อเข้ามาเยอะแล้วมีโอกาสที่กราฟมันจะกลับตัวขึ้นไปทดสอบตรงแนวต้านนะครับเป็นโซนสีฟ้าๆด้านบนแบบนี้ได้นึกออกไหมครับอีกหนึ่งเทคนิคที่เราสามารถใช้เทรดได้ก็คือเมื่อมันทะลุเส้นกลางขึ้นไปเนี่ยเราสามารถ follow buy หรือ follow sell ได้เลยนะครับถ้าเกิดทะลุขึ้นไปแบบนี้กราฟแท่งเทียนปิดใน time frame 1ชั่วโมงเราก็สามารถ follow buy ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ SL ตรงแท่งเทียนที่มันทะลุขึ้นไปนี่แหละนะครับเราสามารถวางกลยุทธ์เป็นหนึ่งกลยุทธ์ในการเทรดได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ต้องดูบ่อยๆคุณถึงจะเข้าใจเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกว่าตัว Trend Stream ของเราเนี่ยนะครับนอกจากมันจะบอกแนวโน้มนะครับในปัจจุบันว่าเป็นเทรนขาลงถ้าเกิดมันเฉียงลงมันก็ลงถูกไหมถ้าเกิดมันเฉียงขึ้นก็แสดงว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วก็มันก็จะบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เสมอไปเราก็ดูตัว Trend Stream เป็นหลักแล้วก็ตัวแถบสีฟ้าๆแบบนี้นะครับเป็นแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่เห็นไหมพอกราฟลงมาปุ๊บเราเด้งเลยพอกราฟขึ้นมาทดสอบด้านบนแบบนี้ก็ร่วงลงมาเลยทันทีนะเราสามารถ sell ตรงด้านบนนะครับแถบด้านบนหรือ buy ตรงแถบด้านล่างแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่เราสามารถเทรดได้ในตัว dashboard ของเราในตัวผู้ช่วยของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อไปครับมีอะไรอีกนอกจากตัว Trend Stream แล้วนะครับก็ เราสามารถ ดูแนวรับแนวต้านโดยที่เราไม่ต้องเทรดเองโดยที่เราไม่ต้องวางแนวรับแนวต้านหรือว่าหาแนวรับแนวต้านเองบางคนอาจจะแบบวิเคราะห์กราฟไม่เก่งถูกไหมซึ่งในตัว Trend Stream ของเราเนี่ยมันจะมีแนวรับแนวต้านตั้งแต่ 5 นาที 1 ชั่วโมงนะครับ15 นาทีก็มีนะครับ1ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ4ชั่วโมง 1 วัน1 week เนี่ยเราจะเห็นแนวรับแนวต้านได้อย่างชัดเจนเลยนึกออกไหมครับเราเห็นว่าเห็นไหมฮะตรงนี้ก็คือ W1 ก็คือเป็นW1 RSE ก็คือแนวต้านนะครับหรือว่าเป็น resistance นะครับแนวต้านใน time frame 1 week นั่นเองอันนี้เป็นแนวต้านที่แข็งมากอันนี้ก็คือเป็นแนวต้านใน time frame 1 เดือนเห็นไหมกราฟขึ้นมาทดสอบปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ผ่านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นเราก็ดูกันไปแนวต้านเนี่ยพอราคามันมาถึงแนวต้านปุ๊บเนี่ยมันมีโอกาสจะกลับตัวลงนะต้องระมัดระวังไม่ควร buy แล้วรอจังหวะที่กราฟกลับตัวแล้วก็ sell เห็นไหมครับเนี่ยอย่างตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านในระดับ day ไม่ใช่แนวต้านนะครับก็คือเส้นสีฟ้าเป็นแนวรับในระดับ day ก็คือเป็น support นั่นเองเห็นไหมฮะเห็นไหมพอกราฟมันลงมาทดสอบเนี่ยมันก็เคลื่อนที่อยู่ระหว่างแนวต้านตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัว Trend Stream ตรงนี้มันเป็นผู้ช่วยที่แบบวิเคราะห์กราฟให้เราได้ดีมากๆเห็นไหมครับ นี่คือแนวต้านใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นแนวต้านใน time frame H1 อย่างเงี้ยก็คือแล้วตอนนี้กราฟมันอยู่แนวรับ time frame H4 แล้วก็ H1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ง่ายเลยว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟมันอยู่ในแนวรับหรือว่า support ใน time frame 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับที่มีความสำคัญและใน time frame 1 ชั่วโมงแล้วก็ 4 ชั่วโมงเราคิดว่ากราฟเนี่ยมันมีโอกาสจะเด้งขึ้นมาตรงนี้การเด้งของมันเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงถูกไหมมันอาจจะเด้งขึ้นมาชนแนวต้านด้านบนที่เป็นแนวต้าน 4 ชั่วโมงตรงนี้เห็นไหมครับมันทำให้เราสามารถวิเคราะห์กราฟได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องแบบวิเคราะห์กราฟเองสำหรับคนที่ยังวิเคราะห์กราฟไม่เก่งก็สามารถใช้ตัวผู้ช่วยของเราหรือว่าเป็นตัว dashboard ตรงนี้ในการที่จะช่วยดูแนวรับแนวต้านแล้วก็ดูเทรนด์ดูจุด swing high swing low แล้วก็หาจังหวะในการเข้าได้นั่นเองนะครับลองเอาไปใช้แล้วก็ลองไปฝึกฝนกันดูเนาะนะต้องดูคลิปนี้หลายๆรอบนะครับคุณถึงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็นอกจากตัว Trend Stream แล้วแนวรับแนวต้านแล้วนะครับมีอะไรอีกนะครับสิ่งที่เราต้องมีที่เราต้องรู้ก็คือไอ้เจ้าตัว indicator ในการสแกนหาตัว divergence นั่นเองที่ผมเคยสอนไปแล้วในเรื่องของการ divergence ก็คือกราฟมันสวนทางกันกับตัวของ indicator ครับไอ้ตรงนี้ง่ายเลยนะถ้าเกิดคุณจะเข้าตามสัญญาณ divergence เนี่ยค่อนข้างแม่นครับคุณดูเลยว่าถ้าเกิดมันเป็นลูกศรสีแดงแสดงว่ามันเป็น divergence ขาลงคุณก็ sell นึกออกไหมถ้าเกิดมันเป็นลูกศรสีเขียวแสดงว่ามันเป็น divergence ขาขึ้นคุณก็ buy ครับ buy ตามเทคนิคนี้เลยคุณอาจจะใช้วิธีการดูแนวรับแนวต้านดูกราฟดูเทรนประกอบด้วยแล้วก็ดูสัญญาณ divergence ประกอบด้วยเห็นไหมครับตรงนี้ผมวัดให้ดูเลยว่ามันแม่นขนาดไหนนะฮะ นี่เลย นะครับตรงจุดนี้เห็นไหมจุดนี้เห็นไหมมันบอกมันเกิดเป็นสัญญาณ divergence ขาลงลูกศรแล้วลงเลยเห็นไหมครับลงแรงแล้วเกิดตรงแนว support นะครับทะลุแนว support ลงมาแล้วเกิด divergence เห็นไหมครับตรงนี้เราได้ order sell sell ได้กี่จุดเนี่ยนะครับเยอะเลยนะ นะฮะถ้าเกิด sell ลงมาเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเก็บตรงแนวตรงเนี้ยโหได้ 400-500 จุดเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ตัวเจ้าตัว dashboard ของเราหรือผู้ช่วยของเราเนี่ยมีนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบช่วยเหลือเราได้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะอย่างที่ผมบอกว่า step แรกดูความอ่อนความแข็งของกราฟ ดูเทรนด์ดูจุด swing high จุด swing low ดูแนวรับแนวต้านแล้วก็ดูสัญญาณ divergence ประกอบด้วยอยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหน บางคนก็อาจจะเล่น swing high swing low ของตัว Trend Stream ตามแถบสีฟ้าแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะพิจารณาเข้าออเดอร์ตามแนวรับแนวต้านก็ได้ หรือจะวิเคราะห์ร่วมกันก็ได้นะครับเราใช้หลาย ๆ เทคนิคในการวิเคราะห์เนี่ยมันจะทำให้เรา กรองสัญญาณได้ชัดเจน แล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้น เราอาจจะดู Trend Stream ประกอบนะฮะแล้วก็แถบแนวรับแนวต้านแบบเคลื่อนที่สีฟ้านี่ประกอบ แล้วก็แนวรับแนวต้านแบบแนวตรงที่ผู้ช่วยของเราเนี่ยตีขึ้นมาให้ด้วย แล้วก็ดูสัญญาณ divergence ประกอบถ้าเกิด3-4อย่างนี้นะครับมันเกิดพร้อมกันเนี่ย รับรองเลยว่ามันจะมีความแม่นมากขึ้นโอกาสที่คุณจะ win 80-90%เนี่ยนะครับมีสูงนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้เราหมดหรือยังยังไม่หมดครับ เรายังมีสัญญาณแท่งเทียนนะครับที่เรียกว่าเป็น candlestick pattern นะครับหรือว่าเป็นสัญญาณ price action ให้คุณ คุณไม่ต้องจำสัญญาณรูปแบบเองนะครับเจ้าตัว dashboard หรือผู้ช่วยของเราเนี่ยมันจะสแกนหาให้คุณเลยอย่างตรงนี้เห็นไหมมันเป็นลูกศรสีฟ้าขึ้นนะครับเป็น morning star ก็คือเป็นเรียกว่าเป็น morning star เป็นดาวขึ้นนะครับก็คือกราฟมันจะขึ้นเห็นไหมตรงจุดนี้เห็นไหมกราฟขึ้นเลยเห็นไหมครับกราฟขึ้นเลยเห็นไหมครับ morning star ตรงนี้อีกนะครับขึ้นไปอีกนะครับอยู่ที่ว่าเราก็วิเคราะห์กราฟแนวรับแนวต้าน วิเคราะห์ trend stream ประกอบด้วยนั่นเองเห็นไหมฮะมันก็จะบอกเราได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นสัญญาณในการเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่เก่งในเรื่องของการวิเคราะห์ คุณก็สามารถใช้ไอ้ตัวเนี้ยผู้ช่วยตัว Trend Stream ของเราเนี่ยในการที่จะช่วยคุณในการวิเคราะห์กราฟหาจุดเข้าหาแนวรับแนวต้านหาสัญญาณ divergence แล้วหน้าที่ของคุณคืออะไรคุณกดออเดอร์อย่างเดียวนะครับกดออเดอร์ใช้เครื่องมือของเราว่าคุณจะเปิดออเดอร์แบบมี TPSL ไหมหรือจะใช้การแก้ไม้ไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัว price action เนี่ย candlestick pattern เนี่ยคุณสามารถเลือกรูปแบบได้หลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะชอบรูปแบบไหนตอนนี้ผมเลือกตัว Morning Star กับตัว มันมีอะไรอ่ะนะครับตัว Morning Star กับตัว Evening Star เข้ามานะครับก็คือมีแค่ pattern นี้นะครับแต่คุณอยากได้หลาย pattern ทำไงครับ คลิกขวาตรงกราฟว่างถูกไหมครับแล้วเลือกตัวของ indicator list นะครับ เลือกตัวของ indicator list นะครับแล้วก็คลิกตรง signal 2 ตรงนี้แล้วกด edit ฮะ กด edit เห็นไหมครับ คุณเลื่อนลงมาครับ คุณเลื่อนลงมานะครับ คุณจะเห็นเห็นไหมครับ คุณจะเห็นตรงนี้ มันจะเป็น รายการของตัว price action ตรงนี้เห็นไหมครับ รายการของตัว price action ครับ มีอะไรครับที่คุณรู้จักครับ Doji Dragonfly นะครับ Doji Gravestone นะครับ Spinning Top Bullish นะครับ Spinning Top Bearish นะครับ เห็นไหมฮะ Marubozu bullish นะครับ hammer นะครับ hanging man นะครับเรียกว่ามีแทบจะทุก pattern ที่มันเกิดขึ้นบ่อยเลย คุณสามารถเลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ เยอะมากนะครับ Morning Star Evening Star Inside Bar นะครับ Three Black Cloud นะครับ Three Inside Up นะครับ มีเยอะแยะมากมาย สมมุติคุณต้องการให้มันเกิด Shooting Star ครับ คุณก็กดตรงนี้นะครับ double click แล้วก็เลือกเป็น True ฮะ True ก็คือมันจะเกิดขึ้นมันจะสแกนหาให้เรา ถ้าเกิดมันเป็นfalse ตรงนี้อยู่เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นสแกนหานะครับผมต้องการ engulfing bull engulfing bear ด้วยนะครับ ผมก็เลือกเป็น true ขึ้นมานะครับ เลือกเป็นนะครับ เลือกเป็น true ขึ้นมานะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บนะครับ แล้วกดปิดได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะสแกนขึ้นมาให้เราเยอะเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือก ถ้าเกิดเราเลือกทุก pattern เนี่ย มันจะขึ้นมาเยอะมากนะครับ บางทีเราก็จะดูแบบรู้สึกมึนๆอ่ะนะครับ เพราะว่ามันเยอะถูกไหมเราก็อาจจะเลือก pattern ที่เราชอบ หรือว่า pattern ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ shooting star นะครับ engulfing อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมฮะวันนี้เกิด shooting star เห็นไหมก็กราฟก็ลงจริงๆ เห็นไหมครับ เกิด bearish engulfing เห็นไหมกราฟก็ลงจริงๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ก็เกิดเป็นbullish engulfing เห็นไหมครับ กราฟก็ขึ้นจริงๆนะครับ ค่อนข้างแม่นเห็นไหมตรงนี้เกิดอะไรครับ เกิด shooting star เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้ เห็นไหมฮะ ตรงจุดนี้เกิด shooting star ครับโอ้กราฟลงยาวเลยนะครับ300-400 จุดเลยเห็นไหมครับกำไรนะครับ นี่คือความสามารถนะครับของตัว Dashboard อัจฉริยะของเรานะหรือว่า Dashboard Trend Stream ของเรานั่นเองนะครับ ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นผู้ช่วยนะครับของเทรดเดอร์หลายๆคนนะครับสำหรับมือใหม่ยังเทรดไม่เก่งวิเคราะห์กราฟไม่เก่งจำรูปแบบจำ pattern อะไรไม่ได้ คุณไม่ต้องไปงงครับ คุณไม่รู้จัก Divergence คุณไม่รู้จัก Shooting Star ไม่รู้จัก Candlestick Pattern ไม่รู้จักแนวรับแนวต้านตีไม่เป็นดูเทรนไม่ออกนะครับ ตรงเนี้ยมันช่วยคุณได้อย่างแน่นอนไหมเนี่ยศึกษาคลิปนี้ให้เข้าใจนะฮะศึกษาคลิปนี้ให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ให้มันใช้ให้คล่องนะครับ แล้วไปฝึกใช้งานแล้วก็ฝึกเทรดตามไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนะก็คลิปนี้นะครับสอนเทคนิคการเทรดด้วยตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรอถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ลองดูทบทวนซ้ำๆนะครับ แล้วก็ลองฝึกวิเคราะห์กราฟตามตัว dashboard อัจฉริยะของเรา แล้วก็เทรดนะครับตามสัญญาณที่ผู้ช่วยของเราเนี่ยนะครับให้มานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวค่อยสอบถามมาที่ Line fxsociety แล้วกันนะครับ